มาครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะคุงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามของคุณพี่ท่านนี้ครับ ที่ถามผมมาว่า แลกมัสเคราโน่ตรงไหนครับ2ตัวเป็นมือใหม่ครับแอดแนะนำหน่อยโอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแล้วกันนะครับว่าวิธีการ หาเจ้ามัสเคราโน่นั้นหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ขออธิบายเลยครั้งหนึ่งเลยก็ได้ครับว่า เจ้ามัสเคราโน่นั้น มีหน้าที่ทำอะไรและมันทำอะไรได้บ้างนะครับในเกมนะครับ
Okay.
โอเค มาตอบคำถามคุณพี่เขาก่อนเลยก็ได้นะครับว่ามัสเคราโน่2ตัวนั้นหาจากไหนใช่ไหมครับ มันจะมีตายตัวอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆทุกๆอาทิตย์นะ ผมจะขอบอกก่อนเลยว่าทุกๆอาทิตย์นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงคำว่าแลกเปลี่ยนครับ บริการเติมเกม FC Mobile ต้องที่นี่เลย CookieLand Shop เติมง่ายกว่าเติมเอง เติมผ่านร้านสิ จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีเพจร้านและไลน์อยู่ใต้ description เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ครับ กดเข้าไป มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ มันจะอยู่หน้านี้เสมอนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมจำกัด 0/2 ก็คือสามารถแลกได้ 2 ตัวสูงสุดนะครับ หมดอายุภายใน 4 วันก็คือ ตอนนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะครับ เนาะแล้วมันก็จะรีอีกทีภายในวันพฤหัสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าเราแลกมัสเคโน่ใช่ไหมครับ2ตัวมันก็จะหมดเขาเรียกว่าหมดเขตนะหมด โควต้า2ตัวนะครับ แล้วโควต้านั้นมันจะรีอีกทีก็คือวันพฤหัส สรุปเลยก็คือมันจะรีทุกๆวันพฤหัสครับคุณพี่ครับ เนาะ นะเราก็จะสามารถเอามาแลกได้แล้ววิธีการแลกก็คือเราก็เข้าไปแลกเอาเลยครับ มันจะใช้ ถ้าให้สรุปเลยก็คือ OVR 95 ตัวครับเราไปหาซื้อเอาในตลาดเลยก็ได้ครับหรือไม่ก็ เราบวกเลข OVR ครับเพื่อนๆให้ได้5ตัวนะ5ตัวให้ได้450เราก็จะสามารถแลกมัสเคเรโน่ได้แล้ว1ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคหลังจากที่เราอธิบายเรื่องมัสเคเรโน่แลก2ตัวตรงนี้แล้วใช่ไหมแล้วมัสเคเรโน่มันหาได้จากตัวไหนอีกใช่ไหมครับ มันก็จะหาได้จากเจ้าพวกกิจกรรมต่างๆนานาที่มันมาที่ทาง EA ให้เราทำ นะครับนั่นก็คือแหล่งที่มาของมัสเคเรโน่อีกหนึ่งแหล่งนะครับ นี่นะแล้วก็มาทำภารกิจอะไรอยู่ที่ว่าตอนนั้นจะเป็นภารกิจอะไรนะครับตรงนี้ก็มีแจกก็คือแจกไปแล้วรับไปแล้ว นะครับมันอยู่ที่ว่ากิจกรรมตอนนั้นจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับแล้วเราก็ไปหาสรรหาได้เลย นี่ตรงนี้ก็มีแจก2ตัวนะครับ ต่อมามัสเคโนหาได้จากไหนอีกหาได้จาก pass ครับ pass นี่จะเป็นแหล่งแจกมัสเคโนชั้นดีเลยนะครับเพื่อนๆ Star Pass นี่นะ คือเราต้องซื้อ Star Pass ครับนี่แจกมัสเคโนเยอะมากเห็นไหม ของฟรีก็มีแจกนะ ของฟรีก็มี แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเสียตังค์ซื้อก็จะได้เยอะกว่าเดิม เยอะมากๆเลย ค่อนข้างที่จะคุ้มนะ ผมมองว่าคุ้มมากๆนะครับ นี่ก็คือแหล่งที่มาของมัสเคราโน่ทั้งหมดนะครับ ที่มันมีในเกมนะครับ แล้วก็วิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่เป็นวิธีที่ค่อนข้างเสียเงินเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็คือการซื้อแพ็คเลยครับ มันก็จะอยู่ในหน้าร้านค้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆ กดเข้ามาหน้าร้านค้านะ เนี่ยมันก็อยู่หน้าแรกเลยนะครับ มันจะใช้เนี่ย 1,500 FC point หรือว่าเป็น 15,000 เพชรนะครับ ก็เป็นวิธีที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแพงเหลือเกินนะครับ ในแพ็คก็จะได้เป็นมัสเคราโน่2ตัว นะ แล้วก็เป็นอันอื่นอีกนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำนะ ค่อนข้างที่จะแพงเหลือเกินนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละวิธีการหามัสเคราโน่นะเพื่อนๆ โอเค แล้วเจ้ามัสเคราโน่เนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาไปดูมัสเคราโน่กัน มันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่คือมัสเคราโน่นะ ฮาเวียร์มัสเคราโน่ เพื่อนๆจะสังเกตว่าการ์ดมันจะไม่เหมือนกับ ตัวอื่น ตัวอื่นมันจะเป็นการ์ดสี่เหลี่ยมๆบ้าง หรือว่าเป็นการ์ดอะไรต่างๆนานา แต่มัสเคราโน่มันจะแปลกกว่าเพื่อนตรงที่มันเป็นสีฟ้าครับ มันจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกมเปิดแล้วล่ะ แล้วมันจะเห็นเลข 91 มันไหม น่าจะเห็นนะครับ ผมพาไปดูอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันมีชื่อว่าดูเด็กครับ มีหรือเปล่า ขอดูก่อนนะสักครู่ นี่เพื่อนๆเจอพอดีเลย ดูเด็กตัวนี้นะครับ เห็นไหมเหมือนมัสเคราโน่เลย แล้วไอ้เจ้าพวกการ์ดฟ้าๆเนี่ยมันมีคุณลักษณะ หรือว่ามันมีคุณสมบัติทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือมาขออธิบายเจ้าดูเด็กก่อนเลยก็ได้ครับ ดูเด็กมันมีหน้าที่ถามว่าเอาไปลงเล่นได้ไหมก็เล่นได้ สามารถตีขึ้นเม็ดแดงเม็ดส้มเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ แต่ว่าคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัวโคลนนิ่งได้ครับ โคลนนิ่งอย่างไร ก็คือ สมมุติผมต้องการตีตัวนักเตะ เราต้องการที่จะตีตัวนักเตะ เราต้องการที่จะตีตัวนักเตะนะครับ คุณสมบัติของมันนะ คุณเห็นโกเมสไหม ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะคิดว่าวิธีการตีบวกอะเกมฟุตบอลทั่วๆไปเลย ก็คือเอาตัวเดียวกันไปบวกกันถูกต้องไหมครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจ นะ แต่ถ้าเกิด เรามีเจ้าตัวเขาเรียกว่าตัวพิเศษอย่างเช่นมัสเคราโน่หรือว่าดูเด็กนะครับ มันจะสามารถทำแบบนี้ได้ครับ กดเพิ่มแรง เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม มันก็คือตัวโคลนนิ่งนะครับ สามารถเอาดูเด็กเพื่อที่จะเพิ่มแรงให้มัน ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ครับ ก็คือมันก็คือตัว เขาเรียกว่า ตัวโคลนนิ่งให้กับตัวนักเตะเราได้นะครับ นะทุกตัวเลยในเกมนะครับทุกตัวเลยสมมุติเราอยากที่จะบวก ตัวไหนก็ได้นะที่ OVR ไม่ถึง 90 นะครับ เราจะสามารถใช้ดูเด็กบวกได้นะครับเพื่อนๆนะดูเด็กมันจะมีคุณสมบัติก็คือเป็นตัวโคลนนิ่ง OVR ต่ำกว่า 90 ลงมานะก็คือพวก 80 85 89อะไรฮะบวกได้หมดครับ อย่างผมมีวิตินยาตัวเดียวเนี่ยผมอยากจะเพิ่มแรงมันเพิ่มให้เป็นเม็ดเขียวเราก็สามารถใช้ดูเด็กโคลนนิ่งเข้าไปได้ครับก็คือบวกเข้าไปเลยนะแต่ผมสาธิตให้ดูก็ได้ เนี่ยแล้วก็บวกขึ้นไปให้มันเป็นเม็ดเขียวได้เลยครับดูเด็กก็จะหายไปมันเป็นเหมือนตัวแทนของนักเตะของเรานะครับ นะโอเคอันนี้คือดูเด็กนะครับก็คือ89ลงมานะเอ้ย90ลงมาส่วนมัสเคโน ก็คือ90ขึ้นไปครับ นะเป็นตัวแทนของ นักเตะของเรานะครับเป็นตัวโคลนนิ่งให้กับนักเตะของเรา90ขึ้นไปนะจนถึง105ได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ดี ในระดับหนึ่งเลยนะก็ดีมากๆเลยแหละนะพวกสายฟรีที่เปิดตัวขายไม่ได้เนี่ยถ้าขาดมัสเคโนไปตัวพวกนั้นก็แทบจะไร้ประโยชน์ไปเลยนะครับ <laughs> เพราะลำพังจะให้ไปซื้อตัวมันเองที่ขายได้มาบวกก็ค่อนข้างที่จะแพง ผมก็เก็บไว้ค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วเราจะสามารถเอามัสเคโนไปบวกกันขึ้นเม็ดแดงได้ไหมคำตอบคือได้ครับ เราบวกมันจนขึ้นเม็ดแดงแล้ว เราจะสามารถเอาไปสมมติเนี่ยผมอยากจะเพิ่มแรง เจ้าตัวตูเล่เนี่ยคุณสมบัติไม่ใช่วิธีการตีมัสเคราโนตีตูเล่ขึ้นส้มแบบ 100% ก็คือ 1 เราใช้ตัวมันเอง 5 ตัวครับ 2 เราสามารถใช้ตัวมันเองตัวเดียวแต่เป็นเม็ดแดงมาเพิ่มแรงหรือว่ามาบวกได้ครับมันก็จะเป็นเม็ดส้มแบบ 100% นะครับ กับการถ้าเกิดผม มัสเคราโนเนี่ย5ตัวเข้าไปบวกตูเล่ใช่ไหม ใช้มัสเคราโน5ตัวเพื่อบวกตูเล่ครับ เพิ่มแรงนะ1 2 3 4 5เนี่ยมันก็ ขออภัย10ตัวพูดผิด10ตัว10ตัวเพื่อขึ้นเม็ดส้มนะครับ5ตัวมันของเม็ดแดงขอไปใช้10ตัว เพื่อขึ้นเม็ดส้ม นะครับ หรือเราจะ ตีมัสเคราโนตัวพวก ที่ผมมีอยู่เนี่ย ขออภัยนะที่อธิบายงงๆหน่อย เราจะตีพวกนี้ก็ได้นะกดเพิ่มแรงตัวมันเองให้เป็นเม็ดแดงก็ได้ครับ ตีขึ้นเม็ดแดงปั๊บแล้วเราก็เอา ตูเล่เม็ดแดงมาบวกกับมัสเคโนเม็ดแดงก็ขึ้นส้มได้เหมือนกันนะ พอ get ไหม น่าจะ get อยู่นะครับโอเค ก็ประมาณนี้แหละสรุปเลยก็ได้ครับไอ้เจ้าดูเด็ก กับเจ้ามัสเคโนเนี่ยมันก็คือตัวเขาเรียกว่าตัวละครพิเศษนะครับสามารถเอามา เพิ่ม rank นักเตะทุกตัวในเกมได้เลยนะครับอยู่ที่ว่า OVR นั้นมัน สอดคล้องกับตัว ละครพิเศษของเราหรือเปล่านะครับ นะมัดเคก็90ขึ้นไปนะดูเด็กก็90ลงมานะครับแต่90ก็ไม่ได้นะก็คือ89ลงมาดีกว่า89ลงมาจะใช้ดูเด็ก90ขึ้นไปจะใช้มัสเคลาโน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็วิธีการหาวิธีการ แล้วก็หน้าที่ของเจ้าพวกดูเด็กเจ้าพวกมัสเคลาโนเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อาจจะอธิบายงงๆนิดนึงนะขออภัยเพิ่งตื่นนะ <laughs> อาจจะสมองเบลอๆบ้างนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปวิดีโอประมาณนี้ก็ฝากคนละไลค์ให้กับช่องปักคุงด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ